Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับก็เช้าวันอาทิตย์นะครับจะมีกิจกรรม 2 อย่างนะครับ ซึ่งสำหรับอาทิตย์นี้บางท่านอาจจะรู้สึกว่ามันถี่เกินไปหรือเปล่านะครับ คือการอัปเดต Personal OKR กับการตอบคำถามประจำสัปดาห์นะครับ อัปเดต Personal OKR ถ้าท่านจะรู้สึกถี่เกินไปเพราะว่าเหตุผลอย่างนี้ฮะเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วกันนะครับ ผมเพิ่งอัปเดตไป เพราะว่ามันจบ สิ้นไตรมาสก็เลยอัปเดตแล้วก็พูดถึงเป้าไตรมาสที่ 2 แล้วก็คราวนี้มันเข้าสู่ล็อกนะครับ เพราะผมอัปเดตทุกสัปดาห์วันอาทิตย์นะฮะ เจตนารมณ์เรียนทุกครั้งเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาแล้วท่านอาจจะไม่เข้าใจเจตนารมณ์ของผมก็คือเอ๊ะทำไมอาจารย์เอาเป้าหมายตัวเองมาเล่าให้ฟังไม่เห็นอยากจะฟังเลยนะ จริงๆก็เข้าใจนะครับ ถ้าเกิดท่านรู้สึกไม่ค่อยเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ก็ข้ามตอนนี้ไปก็ได้นะ แต่สิ่งที่ผมอยากจะทำคือผมอยากกระตุ้นให้ท่านทำบ้างเท่านั้นเองนะครับ ท่านอาจจะฟังให้มันเร็วๆ หรือข้ามตอนอัปเดตไปก็ได้นะครับ ถ้าท่านทำเป็นประจำอยู่แล้ว หรือท่านไม่สนใจ OKR ท่านไม่อยากจะตั้งเป้าหมายก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วน part ที่2เนี่ยผมอยากที่จะเอาคำถามซึ่งหลายท่านถามเข้ามาใน inbox เนี่ยมาแชร์ให้ฟังนะครับ เพราะว่าผมก็ตอบท่านทุกคนนะทุกคน ถ้าเกิดใครที่มีคำถามแล้วผมข้ามไปเนี่ย ส่งมาใหม่นะผมอาจจะพลาดไปนะครับ แต่ขอมาที่เพจ Nopadol's Story เป็นหลักดีกว่านะครับเพราะว่า ไปที่อื่นๆอาจจะไม่ทั่วถึงอ่ะผมอาจจะเช็คได้ไม่ครบถ้วนนะครับ ก็ไหนๆตอบท่านไปแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเอามาแชร์กับเพื่อนๆด้วยนะ เอาล่ะครับเราเริ่มต้นกันเลยจะได้ไม่เสียเวลามากนะครับ วันนี้เนี่ย OKR ของผมซึ่งก้าวเข้าสู่ไตรมาสที่ 4 นะเพิ่งตั้งเป้าไปเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้มีอะไรก้าวหน้ามากนะครับO1 คือมีสุขภาพแข็งแรง Objective ข้อที่ 1 นะครับ Key Result 1.1 ผลตรวจร่างกายเป็นปกติ 100% ก็ยังไม่ได้ตรวจนะครับ Key Result 1.2 วิ่งสะสมให้ได้ 1,200 กิโลเมตรตั้งแต่ต้นปีนะครับ ตอนนี้วิ่งไปได้แล้ว 1,000 กับ68 กิโลเมตรนะก็ก้าวเข้าสู่เป้า 1,200 เรื่อยๆนะครับ Key Result 1.3 น้ำหนักตัว8 75 กิโลกรัม ตอนนี้ทำได้7 81.2 นะครับ ก็ยังไม่ได้แตกต่างจากน้ำหนักตัวตอนปลายไตรมาสสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนั้นก็ 81 นะ เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะ Objective ชุดที่ 2 นะครับ ประสบความสำเร็จในเรื่องของงานนะครับ Key Result 2.1 ส่ง paper และ OKR ไปตีพิมพ์ ก็ยังเก็บข้อมูลไม่ครบเลยนะครับ ก็ผมจะพยายามให้ได้ภายใน 2-3 week เนี่ยให้ครบข้อมูลครบเมื่อไหร่ปุ๊บ จะเริ่มเขียน report รายงานก่อน แล้วก็จะเริ่มเขียน paper นะครับ Key Result 2.2 ตีพิมพ์ผลงานวิจัยสะสมให้ได้3 paper ตอนนี้ตีพิมพ์ไปแล้ว1 paper อีก paper หนึ่งอยู่ในระหว่างหาที่ตีพิมพ์อยู่ แล้วก็อีก1 paper ก็ยังไม่ได้เขียนนะครับ Key Result 2.3 ตีพิมพ์ผลงานหนังสือให้ได้สะสม 3 เล่มตั้งแต่ต้นปี ผมทำไปแล้ว 1 เล่มนะครับ หนังสือเล่มล่าสุดที่ตอนนี้มีวางจำหน่ายเฉพาะที่งานสัปดาห์หนังสือเท่านั้นนะครับ เรื่อง Future Mindset นะ ก็คิดว่าอีก 2 เล่มน่าจะ ตามมาในไม่ช้า คราวนี้ สำหรับท่านพูดถึงเรื่องนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะสำหรับท่านที่สนใจหนังสือที่จะ สั่งมาทางเพจนะครับภายในประมาณปลายปลายสัปดาห์ ผมอาจจะมีการประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังติดต่อไปยังสำนักพิมพ์นะครับ ว่าเขาสามารถที่จะเอาหนังสือมาให้ได้สักประมาณกี่เล่มนะครับ แล้วอาจจะ ถ้าเป็นไปได้จะก่อนงานปิดนะครับ ถ้าเป็นไปไม่ได้ เช่นเขากำลังวุ่นวายกับสต็อกอยู่เนี่ย ก็อาจจะหลังงานสัปดาห์หนังสือก็ได้นะ OKR ชุดที่ 3 นะครับ Objective เป็นคนดีและเก่งขึ้นนะครับ Key Result 3.1 บริจาคเงินสะสม 120,000 บาทนะครับ ตั้งแต่ต้นปีตอนนี้บริจาคไปได้แล้ว 80,000 บาท Key Result 3.2 อ่านหนังสือสะสมให้ได้ 52 เล่ม ตอนนี้อ่านไปแล้ว 40 เล่ม สะสมนี่คือสะสมเมื่อต้นปีนะครับ และ Key Result 3.3 คนติดตามฟังพอดแคสต์ ผมเพิ่มเป็น 50,000 คนนะครับ ตอนนี้เป็น 47,116 คน ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่ท่านกรุณาติดตามมาตลอดนะ ก็พูดทุกสัปดาห์เลยนะครับ โอเค คราวนี้มาที่คำถามกันเลยนะครับ อันแรกเนี่ยท่านถามผมว่าผมไลฟ์เวลาผมไลฟ์หลายคนติดตามผมนะที่ผมไลฟ์ทุกสัปดาห์นะครับ มีแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอาจจะข้ามไปเพราะว่าภารกิจมันเต็มวันเลยเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ไม่ได้กะจะไลฟ์ในวันธรรมดาด้วยก็เลยข้ามไปนะ คำถามคือเวลาไลฟ์เนี่ยอาจารย์ไลฟ์ทั้ง Facebook และ YouTube พร้อมกันใช้โปรแกรมอะไร แชร์ได้เลยครับ ชื่อ StreamYard นะครับ S T R E A M A Y A R D นะครับ StreamYard ผมได้มาจากคุณถนอมเกตเอมนะครับ หรือคุณแท็กบักหนอมนะครับ ก็ คุณถนอมเนี่ยสัมภาษณ์ผมผ่าน StreamYard ก็เลยแนะนำโปรแกรมนี้ให้ผมผมก็เลยไปใช้ แล้วก็มีคนถามเยอะแยะ แล้วข้อดีของโปรแกรมนี้อีกอันหนึ่งคือคำถามที่คนถามใน Facebook น่ะ หรือใน YouTube อ่ะเวลาผมไลฟ์อ่ะมันจะมีคำถามที่เขาพิมพ์ถามมา เราดึงขึ้นสกรีนได้เลย จริงๆ โปรแกรมอื่นก็น่าจะได้เหมือนกันนะ ผมไม่ทราบไม่ได้มีความรู้มากมายในเรื่องนี้ แต่ว่าผมใช้แล้วติดใจนะ StreamYard นะครับ ท่านนี้บอกว่าสวัสดีครับ อยากให้อาจารย์แนะนำ list podcast ที่อาจารย์ฟังเป็นประจำเวลาขับรถหน่อยครับ หลังจากที่อาจารย์ฟังพอดแคสต์ของตัวเองแล้วฟังอะไรต่อบ้างครับ ขอบคุณครับ ผมแบ่งเป็น 2 เฟสแล้วกันนะครับ เฟสแรกเนี่ยคือตอนสมัยที่ เริ่มฟังพอดแคสต์ใหม่ๆเนี่ยหลายช่องมาก เอาช่องฮิตนะ Mission to the Moon ฟัง ตอนนั้นคุณบอยจัดบ่อยนะครับ ก็ฟังบอยบอยสตอแต่ตอนนี้คุณบอยเหมือนกับจะเลิกจัดแล้วมั้งครับ เพราะว่า ไม่ได้ติดตามมา คือติดตามเนี่ยแต่รู้ว่าคุณบอยไม่ได้อัปเดตมาสักระยะแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ตอนนั้นฟังของ The Standard หลายช่องเลยนะครับ Readerly Podcast นะครับ ฟังคำนี้ดี ฟัง Secret Sauce นะครับ ฟังของคุณต้องกวีบุตรนะครับ8บรรทัดครึ่งนะครับ ฟัง ใครอีกละ The Power Game นะครับ สมัยคุณนิ้วกลมคุณเอ๋นะครับ จัดความสุขโดยสังเกตก็ฟัง ตอนนี้มันหมด season ไปแล้ว แต่กลับมาปัจจุบันเพราะเขาถามปัจจุบันเนาะ ต้องบอกแบบนี้ฮะ ปัจจุบันเนี่ยมี challenge เพราะว่า Mission to the Moon เนี่ยได้มีรายการอันหนึ่งที่จัดเป็นประจำทุกวันวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็คือ Mission Daily Report ซึ่ง 1 ตอนเนี่ยคือชั่วโมงกว่า ปกติเวลาขับรถเนี่ยผมใช้เวลาประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ Mission to the Moon มีรายการ Mission Daily Report เนี่ยมัน eat up เวลาผมหมดเลย ผมยังฟัง Mission to the Moon อยู่ แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ย Mission to the Moon จะมีหลายรายการนะครับ Mission Daily Report Headline News นะครับBoss I Will นะฮะ 5 Minute Podcast แล้วก็ Mission to the Moon นะฮะตอนนี้มี 5 รายการ บางวันเนี่ยกดไปเกือบ 2 ชั่วโมงนะครับ 5 รายการเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่พอดแคสต์ตัวเองซึ่งใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็ Mission to the Moon เนี่ยผมหมดเวลาแล้ว แต่ผมยังมีเวลาไปฟังอีก 2 ช่องนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้จัดทุกวันนะครับ The Power Game ของพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์นะครับ ก็ติดตามฟังอยู่นะครับ แล้วก็ Readerly Podcast นะครับ ซึ่งผมชอบหนังสือก็ติดตามฟังอยู่นะ นอกนั้นเนี่ยเลือกฟังเอานะเลือกฟังเอา ถ้าตอบตรงนี้ก็คือมีช่องตัวเองนะที่ฟังทุกวันนะครับ แล้วก็ Mission to the Moon เป็นหลักนะ แล้วก็มี Readerly กับ Power Game นะครับ หลายท่านเริ่มมี feedback กลับมานะครับ ต้องขอบพระคุณนะครับ หนังสือที่ ผมเขียนเล่มใหม่นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นหนังสือที่ ตอนนี้มีจำหน่ายที่ งานสัปดาห์หนังสือเท่านั้นนะครับ ของบูธวีเลอร์นะ เป็นเล่มที่ไม่เหมือนกับ 11 เล่มแรกที่ผมออกนะ เพราะ11 เล่มแรกเนี่ยออกเอง แต่เล่มนี้เนี่ยชื่อ Future Mindset เมื่อวิธีคิดที่คุณมีใช้กับงานวันพรุ่งนี้ไม่ได้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับงานเนี่ยนะครับ ก็เริ่มมี feedback กลับมานะครับ มีหลายคนไปซื้อตั้งแต่วันแรก ๆ เลยนะครับ ถ่ายรูปส่งมาให้ดูแล้วก็บอกว่าดีมากครับนะครับ ก็ดีใจนะ ในฐานะนักเขียนนะต้องบอกแบบนี้นะครับว่าเวลาเราเขียนหนังสือแล้วมีคนอ่านแล้วชอบเนี่ย ก็มีความสุขนะ ก็มีความสุข หลายคนติดต่อมานะครับ พูดคุยเรื่องของการเชิญไปสอน OKR ที่องค์กรก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าตอนนี้ไม่มีเวลาเหลืออยู่เลยนะครับ ด้วยภารกิจที่มีไม่สามารถไปสอนให้ได้ในองค์กรต่างๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ ไม่สามารถไปได้ ทำได้ดีที่สุดมีผมแนะนำอยู่ 2 อย่างนะครับ 1 คือผมมีคอร์สออนไลน์อยู่แล้วของ Skill Lane ลองเข้าไปเรียนได้นะ แล้วถ้ามันเป็นองค์กรเนี่ย จริงๆ ไปติดต่อ Skill Lane ได้เลยนะครับ Skill Lane เนี่ยเขาจะมีแบบ contract ระหว่าง corporate อะทุกคนในองค์กรเข้าไปดูและดูได้หลายคอร์สด้วยลองติดต่อไปก็ได้นะครับ ก็อันนั้นจะง่ายที่สุดเลยนะหรือถ้าเกิดจะต้องการให้ผมไปบรรยายจริงๆนะท่านคิดว่าจะได้ถามตอบพูดคุยได้เนี่ย ก็ลองติดต่อมาแต่ก็ต้องขอเป็นรูปแบบของออนไลน์แล้วกันนะครับทำได้ดีที่สุดแค่นั้นนะครับ บางคนอาจจะไปเรียน Skill Lane เสร็จแล้วอาจจะทำพอร์ตโทษทีครับทำ OKR แล้วอยากให้ผมมี session comment ก็ได้นะครับ ก็ถ้าเป็นออนไลน์ผมยังหาเวลาสะดวกง่ายกว่านะครับ เอาแบบนั้นแล้วกันนะฮะโอเค มีหลายคนถามมาอีกนะครับ เรื่องของการขอลายเซ็นหนังสือเล่มใหม่นะครับ ว่าอาจารย์ไม่เปิดผ่านเพจเหรอ เมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วนะครับ คงอาจจะหมด ช่วงงานสัปดาห์หนังสือเนี่ยผมคิดว่าน่าจะสามารถเปิดผ่าน การสั่งออนไลน์ได้นะครับกำลังคุยกับทางสำนักพิมพ์อยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมมาบอกในพอดแคสต์แน่นอน หรือว่าบอกในเพจแน่นอนนะครับ อันนี้คุณบอลนะครับ คุณบอลเนี่ยจัดพอดแคสต์เรื่อง คนสร้างเวลานะครับ คุณบอลมีคำถามมาเป็นคำถามเชิงเทคนิค จริงๆผมตอบคุณบอลแล้วว่าผมไม่ทราบ แต่ว่าเพื่อ podcaster คนอื่นฟังผมแล้วเคยมีปัญหาแบบนี้แล้วแก้ไขได้เนี่ย message มาบอกผมก็ได้ เดี๋ยวผมไปบอกคุณบอลอีกทีหนึ่งนะ คุณบอลทำพอดแคสต์ไอ้คนสร้างเวลาเนี่ย ตอนนี้มีปัญหาคือไป edit ไฟล์นะครับ พอไป edit ไฟล์เนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ตอนนั้นในของ Apple มันหายไปเลยนะครับ แล้วไม่รู้จะเอากลับคืนมายังไงนะครับ คือปกติ Apple เนี่ยมันจะดึงมาจากอาจจะมาจาก Podbean อย่างเงี้ย แล้วคุณบอลเนี่ยเขาไป edit ไฟล์บางอย่างใน Podbean Apple ก็เลยหายไปเลยนะ เลยบอกให้ผมช่วยชี้แนะหน่อย ผมตอบไม่ได้เลยเพราะว่าไม่เคยเจอเคสนี้นะครับ สิ่งที่ตอบได้มากที่สุดตอนแรกบอกว่าลองลงใหม่ไหม เขาก็บอกว่ากลัวกลัวกลัวช่องทางอื่นเนี่ยไฟล์มันจะซ้ำนะครับ มันจะเกิดความสับสน อีกอันนึงที่ผมแนะนำก็คือลองไปเขียนคุยกับ Apple ไหมเพราะ Apple ก็ตอบเร็วเหมือนกันนะ ภายใน 24 ชั่วโมง คราวที่แล้วจำได้ไหมครับ ผมมีปัญหาอยู่ดีๆ ตอนใหม่ๆผมหายไปในแอป เขาเรียกอะไรไม่ลิงก์อ่ะนะครับ Apple มันไม่ recognize ผมอ่ะ นะครับก็ติดต่ออยู่นานเลย แล้วก็แก้ไขปัญหาได้ แต่ก็เขามี customer service ที่ active พอสมควรนะ อย่างน้อยๆ ภายใน 24 ชั่วโมงเขาให้คำตอบมา ท่านนี้ถามมาปรึกษาในเรื่องของการอ่านหนังสือนะครับ บอกว่าปกติตอนเวลาอาจารย์อ่านหนังสืออาจารย์อ่านรอบเดียวให้จำเนื้อหาสำคัญแต่ละหน้าเลยไหมครับ หรือว่าอ่านรอบแรกๆอ่านรอบแรกผ่านๆก่อนแล้วค่อยอ่านแบบเจาะลึกอีกรอบเหรอครับนะ ผมตอบท่านไปแบบนี้ว่าอย่างแรกนะผมไม่เคยมีความตั้งใจในการอ่านแล้วจำเลย ผมไม่แน่ใจว่าท่านจะต้องการพูดถึงหนังสือเรียนที่ต้องไปสอบหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าพูดถึงหนังสือปัจจุบันที่ผมอ่านเนี่ยผมไม่มีความตั้งใจเลยว่าจะต้องจำให้ได้ทั้งหมด ผมมี practice 2 อย่างนะครับ อันแรกก็คืออ่านไปจดไปมีครับทำกับหนังสือเล่มใหญ่ๆนะครับ ผมจะอ่านไปแล้วมันเจอข้อความที่น่าสนใจข้อความไฮไลท์ต่างๆเนี่ยผมก็จะเขียนผมจะไม่เขียนลงหนังสือนะนี่ส่วนตัวนะครับ แต่ไม่ได้ผิดนะใครเขียนลงหนังสือก็เขียนไปเพื่อนผมจะเอาหนังสือไปแจกหนังสือเอาไปทำบุญอะไรเงี้ยผมจึงไม่อยากเขียนลงหนังสือ ผมก็จะมีสมุดหลายเล่มเลยนะหนังสือ ผมก็จะจดในโน้ตบุ๊กอะโน้ตบุ๊กก็คือสมุดนะใช้ปากกาจดเนี่ยแหละ ก็จบหนึ่งเล่มเนี่ยผมก็จะได้บางทีหลายหน้าเลยครับก็เป็นบทสรุป อันนั้นเป็น practice ที่ 1 หรือวิธีการปฏิบัติแบบแรก วิธีแบบที่ 2 ถ้าหนังสือมันเป็นเล่มเล็กๆ ผมจะอ่านรวดเดียวครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยผมจะมาจดสรุปอีกทีหนึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมไม่ได้จดสรุปทุกเล่มที่ผมอ่านนะบางเล่มบอกตรงๆว่าอ่านแล้วก็ เฉยๆ ไม่ได้มีอะไรที่แบบว้าวแบบเฮ้ยโอ้โหแบบเจ๋งอะไรเงี้ยผมก็ปล่อยผ่านไปเลย ก็คืออ่านเพื่อความบันเทิงไป ไม่มีปัญหา บางเล่มเนี่ยอ่านแล้วแบบ อยากมาพูดพอดแคสต์เล่มพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะกลับมาสรุปกลับมาจดนะครับ ก็จะเป็น 2 แบบนี้ ถามว่าแล้วทำ2แบบนี้แล้วจำได้ครบไหมไม่ครบหรอกนะ มันจะมีบางอย่างบางเรื่องที่เราก็ลืมไปหลุดไป แต่ผมคิดแบบนี้นะว่าอะไรที่เราลืมไปว่าไม่สำคัญสำหรับเราอะ ถ้ามันสำคัญจริงเราจะจำได้ครับ แต่ถ้ามันเล่มหนาๆเนี่ยผมแนะนำว่าจดไปด้วยจะได้ง่ายกว่า เพราะว่าบางที โอ้เล่มแบบ600หน้าใครจะไปจำได้หมดนะไอ้ที่มันชอบบางทีมันก็ลืมไปบ้างนะฮะ มีหลายท่านเขียนมาแล้วก็กรุณาแนะนำซีรีส์ให้ผมดูนะเพราะท่านรู้ว่าผมชอบกีฬานะครับ เพราะนั้นก็ ซีรีส์ใน Netflix ซีรีส์อะไรต่างๆนานานะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณอย่างยิ่งนะฮะก็ จริงๆ ตอนนี้ต้องบอกแบบนี้ก็พยายามหลีกเลี่ยงซีรีส์แต่ว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอก เพราะว่ามันก็เป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งพอจบซีรีส์เกาหลีไปอีกเรื่องนึงนะ ผมก็ดูนะ ต้องหยุดเลยนะ เพราะว่าโหพอมันเข้มข้นนะซีรีส์เนี่ย ตอนแรก 2 ตอนแรกบางทีเฉยๆนะ แต่พอมันเข้าสู่ตอน 3 ตอน 4 ติดนะโอ้โห คราวนี้แบบแทบจะไม่อยากนอนเลยเอางั้นละกันนะ แต่ว่าผมก็นอนนะ ท่านนี้ก็ส่งหนังสือมาให้ดูนะครับ ว่าอ่านเล่มนี้เล่มนั้นอยู่ จริง ๆ หลายคนเนี่ยเวลาส่งหนังสือมาให้ดูเนี่ย ผมเรียนแบบนี้เลยว่าท่านป้ายยาผมสำเร็จไปหลายเล่มแล้วล่ะ ผมก็ซื้อตามท่านนั่นแหละนะครับ ตอนนี้มันเยอะไปหมดแล้วบางทีหลีกเลี่ยงนะเห็นแล้วต้องอดใจอดใจ เพราะว่า กองดองที่บ้านอีกเยอะนี่ยังไม่ได้ไปงานสัปดาห์หนังสือเลยนะครับ กะว่าท่านฟังผม วันนี้เนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยผมน่าจะได้ไปแล้วล่ะ อันนี้อัดไว้ก่อนอัดไว้ล่วงหน้า คิดว่าจะไปวันเสาร์นะเราไปดูหนังสือตัวเองด้วย แล้วก็ไปดูหนังสือใหม่ๆที่ออกมาคงมีหลายเล่ม แล้วก็คงซื้อกลับมาดองต่ออีกเยอะเลยนะ ก็หลายคนท่านส่งมาขอบคุณนะครับ แล้วก็บอกขอให้เป็นวันดีๆของอาจารย์นะคะ ผมก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอให้เป็นวันดีๆของทุกท่านเหมือนกันนะครับ วันอาทิตย์นะผมขออนุญาตไม่ยาวมากนัก แล้วก็ด้วยเจตนารมณ์อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมแบ่งเป็น2ส่วนในวันอาทิตย์เนี่ย คือตอนนี้Nopadol's Story Podcast เนี่ยจะมีรายการประจำอยู่แค่ 2 วันเองคือวันเสาร์กับวันอาทิตย์ วันเสาร์เนี่ยจะเป็นวันที่ผมจะจัดเรื่องเกี่ยวข้องกับ Weekend Entrepreneur นะครับ วันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นวันที่ผมจะ อัปเดต Personal OKR แล้วก็ ตอบคำถามนะครับ ถ้าท่านรู้สึกว่าโอ้ไม่อยากฟังอัปเดตเลยก็ไม่เป็นไรข้ามไปได้เลยฮะข้ามไปได้เลย ถ้าท่านรู้สึกว่ามันไม่ work นะแต่ว่าที่ผมทำอยู่เพราะว่ามีหลายท่านชอบนะครับ แล้วก็ท่านก็ติดตามอยู่ แล้วท่านก็เอาก็บอกว่าบางคนเนี่ยเริ่มเขียน OKR เพราะผมทำนี่แหละนะ มีหลายท่านเข้ามาฟังใหม่ๆ ก็ได้เป็นตัวอย่างด้วยนะครับ ว่าทำแบบนั้นแบบนี้ แต่ว่าก็เข้าใจสำหรับหลาย ๆ ท่านเหมือนกันที่ท่านอาจจะรู้สึกเบื่อก็ได้นะ ที่ผมมาเล่าอะไรก็ไม่รู้อัปเดตเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยนะ มีบางท่านคอมเมนต์มาเรื่องการพูดภาษาอังกฤษนะครับ ก็ไม่ใช่ native speaker ยอมรับนะครับ มันอาจจะมีบางคำที่ผมอาจจะพูดสำเนียงไม่เหมือนฝรั่งนะครับ ต้องขออภัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะพยายามปรับปรุงนะ จะพยายามทำให้เสียงใกล้เคียงมากที่สุดแล้วกันนะ ผมก็พูดได้ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มี สำเนียงที่สวยงามอะไรมากมายนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านเช่นเคยนะครับ ที่ท่านกรุณาติดตาม Nopadol's Story มาโดยตลอดนะอ๋ออีกเรื่องหนึ่งนะ สัปดาห์ที่แล้วไม่ได้รีวิวไอ้บทความวิชาการเลยอ่านไม่จบนะอ่านแล้วเหนื่อยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคงได้รีวิว ตอนนี้นั่งเขียนบทความกันหัวหมุนเลยนะทั้งอ่านบทความทั้งเขียนบทความแต่สนุกนะเป็นวิชาชีพที่หรือเป็นงานที่ผมชอบและรักมากๆนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.